เพราะว่าวิทยาลัยพยาบาลและสุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเรานะครับ เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับประเทศ เปิดทำการเรียนการสอนมาทั้งหมด สิบแปด ปี มีอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพ และหลักสูตรของเราได้รับรองจากสภาการพยาบาลทั้งหมด สี่ ปีครับ วิชาเรียนส่วนใหญ่จะเป็นวิชาพื้นฐานจากม.ปลายครับจะเป็นฟิสิกส์ เคมี ชีวะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือกายวิภาคศาสตร์ สรีรวิทยา แล้วก็ชีวเคมีครับ ถ้าเป็นปีหนึ่งปีสองจะเรียนทฤษฎีที่วิทยาเขตสมุทรสงครามครับ ส่วนปีสามปีสี่จะเรียนปฏิบัติที่กรุงเทพครับ
น้องๆ จะต้องมีเกรดเฉลี่ยประมาณ สองจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปนะคะ ซึ่งหลักๆ จะสามารถรับได้ สาม รอบ ก็คือรอบ portfolio รอบรับตรง และรอบ Admission ค่ะ น้องๆ สามารถติดตามข่าวสารผ่านทาง เฟซบุ๊ก มหาวิทยาลัย และวิทยาลัยพยาบาลและสุขภาพได้เลยค่ะ